สวัสดีครับนะวันนี้ก็เรามาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะกันอีกคาบหนึ่งนะสำหรับชั่วโมงนี้ครูมีเกมให้ลูกๆได้เล่นนะครับพวกเราได้เล่น เกมนะเกมนี้นะสิ่งที่เราจะได้จากมันก็คือเราจะได้การคิดนะเขาเรียกว่าการคิดเชิงตรรกะนะให้เหตุผลเชิงตรรกะแล้วก็สามารถอธิบายมันได้นะว่าเราคิดแบบไหนคิดยังไงเป็นขั้นตอนแบบไหนแล้วก็ นำเสนอได้นะคาดการผลลัพธ์ได้นะว่า คำตอบมันจะเป็นอะไรนะครับเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรลูก อาหารนะนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมชื่อว่ามื้อเที่ยงแสนอร่อย นะวันนี้ตอนนี้กำลังตอนเช้าใช่ไหมนะเดี๋ยวเราลองจัดนะมาจัดอาหารมื้อเที่ยงกันนะว่าเราจะจัดให้ได้พลังงานยังไงเนี่ยให้มันเหมาะสมกับแต่ละคนนะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเกี่ยวกับอาหารกันก่อนนะว่าอาหารที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี้ยวันหนึ่งเนี่ยคนเราต้องทานกี่มื้อ อ่าสามมื้อนะลูกๆรู้ดีนะมื้อเช้า มื้อ เที่ยงแล้วก็มื้อ เย็นนะสามมื้อนะ ถ้าเราแบ่งตามหมู่หรือว่าคุณค่าทางอาหารโภชนาการเนี่ยเราแบ่งได้กี่หมู่ลูก อ่านะนะเราเรียนเกี่ยวกับพวกอาหารมาจากวิชา บางวิชานะสุขศึกษาใช่ไหมนะก็ห้าหมู่มีหมู่อะไรบ้างครับ หมู่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามิน ไขมัน เกลือแร่เนาะหรือว่าแร่ธาตุเนาะต้องรู้จักอุปกรณ์นะที่ใช้ในการเล่นก่อนนะเล่นเกมก่อนอ่ะลูกดูที่ อุปกรณ์ที่อยู่ในตะกร้าครับมีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างเจออันแรกเลยก็คือถาดหลุมนะของจริงนะลูกนะอันนี้เอาของจริงมาให้ดูเลยนะถาดหลุมนะ อ่ามีอะไรอีกมีใบความรู้ นะอ่าลองดูซิว่าถ้าขาดเราครูจะได้เอาให้นะครับลองดูมีใบความรู้เกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่มีรายการอาหาร สังเกตว่ารายการอาหารของเราเนี่ย จะมีชื่ออาหารมีภาพอาหารแล้วก็มีพลังงานพลังงานเราคิดเป็นแคลอรี่นะ แต่ละประเภทก็จะมีตัวเลขนะพลังงานที่ได้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับลูกลองดูนะมีสิบกว่าชนิดนะครับ แล้วก็มีกระดาษเปล่าๆให้หนึ่งแผ่นนะเอาไว้สำหรับเขียนนะครับคำนวณนะครับตัวเลขนะ อ่ะต่อไปมีใบบันทึกความต้องการพลังงานอาหารแผ่นเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้เอาเล่นเกม นะ นะครับมีใบบันทึกการจัดอาหารนะเป็นกลุ่มนะครับตอนนี้เรานั่งเป็นกลุ่มละนะ นะกลุ่มละห้าคนนะมีสี่กลุ่มนะครับแล้วก็มีรูปภาพของอาหารนะครับแต่ละชนิดนะลูกจะต้องเอาดูกับประกอบกับแผ่นนี้นะครับ หน้าตาเหมือนกันชื่ออยู่ตรงนี้นะก็เข้าไปอ่านไปดูให้มันตรงกันนะเยอะมากนะบางชนิดมีหลายชิ้นบางชนิดมีชิ้นเดียวนะครับ เวลาจัดก็ต้องตามนี้เลยนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นใบบันทึกนะกิจกรรมจะได้คนละหนึ่งแผ่นหลังจากที่เราทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้วนะครับ เอาละ มาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่น ครูจะกำหนดสถานการณ์นะอันนี้คือซ้อมนะถือว่าซ้อมยังไม่แข่งกันจริงนะซ้อมก่อน นะ สถานการณ์อย่างเงี้ยนะครับครูจะมีสถานการณ์ให้นะครับ สถานการณ์ให้ แล้วให้เราจัด นะให้เราจัด พลังงานที่ได้ เดี๋ยวลองมาช่วยกันคิดก่อนนะครับช่วยกันคิดก่อนนะ สถานการณ์แบบนี้นะครับถ้าครูเนี่ยต้องการพลังงานอาหาร หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่อันนี้คือโจทย์ที่ตัวครูนะต้องการแค่ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่แต่ครูมีเงื่อนไข นะไม่ใช่ว่าจัดอะไรให้ครูกินครูก็จะกินครูมีเงื่อนไขด้วยว่าหนึ่งต้องครบห้าหมู่นะอาหารที่จัดมาเนี่ยที่เราเลือกมานะครับสองครูไม่ชอบกินขนมปังปิ้งแล้วก็สปาเกตตี้สองอย่างนี้ไม่ต้องจัดมาให้นะไม่ ไม่ไม่ชอบกินนะก็ต้องไม่มีมานะสาม ครูอยากรับประทานไข่สองฟองแล้วก็ส้มสองลูกอันนี้โจทย์ต้องมีมาให้นะครับ เอาละ มีคำถามไหมลูก มีคำถามไหมเกี่ยวกับเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ครูให้ นะถ้าไม่มีลงมือทำครับ กลุ่มสองมั่นใจไหม มั่นใจนะใครจะเป็นคนนำเสนอ ออกมาช่วยกันก็ได้คนหนึ่งถือถาดก็ได้ลูกคนหนึ่งถือถาดคนหนึ่งนำเสนอ นะ คนนำเสนอก็เอากระดาษมาด้วยไหมลูกหรือว่าไม่จำเป็นครูมีตัวเลขให้แล้วนะตัวเลขพลังงานให้แล้วลูกก็ลากมาวาง ก็ไม้ให้
กินข้าวได้ไหม
อธิบายให้เพื่อนก่อนมีอะไรบ้างอาหารมีอะไรบ้าง อ่ะเพื่อนเพื่อนฟัง ฟังเพื่อนนำเสนอได้ลูกมีอะไรบ้าง
มีส้ม
ส้มสองลูก นะส้มสองลูก อะไรครับ เบคอน เบคอนมีไข่สองฟองเนาะ หกร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ บวกหนึ่งร้อยหกสิบ บวกกับ เบคอนสี่ร้อยห้าสิบ บวกแอปเปิ้ลห้าสิบ บวก หกสิบบวกหกสิบ
เดี๋ยวมันตูดฟัน
บวก สามสิบบวก หนึ่งร้อยสามสิบ ใช่ไหม จดถูกไหม
เบคอน
ขาดไปร้อยหนึ่งเนาะ อ่ะไม่เป็นไรเป็นตัวอย่างลูกแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะจับแล้วก็เอามาบวกแบบนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างนะ สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือเราต้องเลือกเพื่อนเราหนึ่งคนนะในกลุ่มเนี้ยหนึ่งคน แล้วก็เขียนความต้องการของเพื่อนคนนี้ไปครับช่วยกันคิดก็ได้ลูกนะ
ไม่ท้า
เปิดให้ อ่ะไป
ว่า อันนู้น
อ่ะใบนี้ครับ
ไอ้หนูตายแบบ
เขียนชื่อกลุ่มก่อนนะทางขวามือครูนะกลุ่มหนึ่งซ้ายมือที่อยู่ด้านหน้ากลุ่มสองนะครับกลุ่มที่สามทางขวามือด้านหลังนะครับแล้วกลุ่มสี่ก็ซ้ายมือด้านหลังนะ เขียนชื่อกลุ่มไปครับกลุ่มที่นะครับจากนั้นเขียนชื่อของเพื่อนคนที่เราจะ ส่งเข้านะส่งเข้ามาเป็นเงื่อนไขให้กลุ่มอื่นๆนะได้จัดอาหารนะครับ
แคลอรี่ที่ต้องการ
เขียนชื่อจริงมาเลยครับ พลังงาน วงเล็บนะเป็นที่เป็นแคลอรี่นะ เป็นพลังงานกิโลแคลอรี่นะจะมาเก็บเขียน
อยากกินค่ะคุณสั่งให้หนูด้วยนะคะ
เขียนแล้วใช่ไหม
คุณสั่งให้หนู คุณสั่งให้หนูด้วย
นะ ทำให้ตอนเที่ยงด้วยใช่ไหม อ่ะกลุ่มนี้นะครับเสร็จแล้วแผ่นนี้แผ่นนี้ เรียกเขียนครับเขียน ใครก็ได้ลูกสักคนหนึ่งช่วยกันนั่นแหละแล้วก็พลังงานที่ต้องการเขียนสักคนหนึ่งครับ
กันเวลา
นะ ได้มาสองกลุ่มละเหลือกลุ่มสองกับกลุ่มสี่ครับเขียนเลยลูก สับไปสับมาเลยนะ เลือกกลุ่มนะ ว่ากลุ่มไหนที่จะเป็นตัวแทนนะ อ่ะได้ละนี่นะครับ ได้แล้วครับนี่นะ เอาละก่อนอื่น ให้ดู กระดาษแผ่นนี้ครับใบบันทึกครับ ทุกกลุ่มหยิบกระดาษแผ่นนี้มาครับ ใบบันทึกการจัดรายการอาหาร นะ เขียนชื่อกลุ่มไปครับสมาชิกมีใครบ้างนะ อ่านะครับจากนั้นเดี๋ยวจะต้องเขียนนะครับเขียนรายการอาหารตามโจทย์ที่ครูจับฉลากมาได้นะแล้วก็จัดรายการอาหารเขียนชื่ออาหารในแต่ละหมู่ที่ ที่เราที่เราจัดนะครับ จำนวนหน่วยก็คือกี่ชิ้น นะกี่ชิ้นนะครับบางอย่างอาจจะมีสองชิ้นนะครับแล้วก็พลังงานที่ได้เท่าไหร่เสร็จหมดแล้วก็รวมนะให้มันได้เท่ากับหรือใกล้เคียงกับที่โจทย์กำหนดนะเอาละครูจะเขียนโจทย์ให้นะครับแต่ละกลุ่มก็เริ่มได้เลยนะ อ่าผู้ที่ต้องการ
ใครวะ
ขอขยับนิดนึง
เจนิสา เออ กับใจ ใจ
ผู้ที่ต้องการ
ใจ
นี่ผู้ที่ต้องการอาหารนะเด็กหญิง
เด็กหญิงสรัญยู
อ่ากลุ่มนี้เสร็จแล้วนะลูกเนื่องจากเวลามันจะไม่พอแล้วนะครูจะขอใช้ตัวแทนหนึ่งกลุ่มเนาะที่ทำเสร็จก่อนนะครับส่วนกลุ่มอื่นลูกก็ตรวจนะตรวจของตัวเองเนาะว่าได้ใกล้เคียงเท่าหรือไม่นะจากโจทย์ที่ ที่เพื่อนเราคนหนึ่งเนาะนันทพรเนาะเป็นตัวแทนนะในการจัดอาหารแล้วก็ต้องการพลังงานเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันกิโลแคลอรี่ อาหารต้องครบห้าหมู่แล้วอะไรอีก อ่าไม่ชอบกินเบคอนแล้วก็ หมูทอดกระเทียมอันนี้ไม่จะไม่มีนะแล้วก็มี อ่ามีองุ่นแล้วก็แตงโมเนาะที่บังคับนะครับอ้าวมาดูมาดูเพื่อนกลุ่มสองสินะว่าจะจัดอาหารได้ตรงกับที่เพื่อนต้องการไหมนะครับอ่าเดี๋ยววรเทพอ่ะชูขึ้นมาเนาะว่ามีอะไรบ้างนะ อะไรครับ ไก่ทอดนะก็จะช่วยนะช่วยในส่วนนี้นะ ไก่ทอด ไก่ทอด หนึ่งชิ้นอะไรอีกครับ มีองุ่นนะ องุ่นหนึ่งพวงแล้วก็ มีแตงโม สองชิ้น แตงโม สองชิ้น ผัดบรอกโคลี ไหนเอ่ยหาก่อน มีใช่ไหม ผัดบรอกโคลี อะไรนะครับ ข้าวต้ม แล้วก็ข้าว ข้าวแล้วก็มี ไข่กี่ฟอง ฟองต้องใส่ในนี้เนาะ ใส่ไม่ได้ละ นะนะ หมดหรือยัง หมดนะอ้าวลองคำนวณนะครูจะใช้เครื่องคิดเลขนะช่วยคำนวณดูนะ นะว่าจะได้หนึ่งพันไหม อ่าเริ่มตั้งแต่ข้าวนะข้าวหนึ่งร้อยสามสิบนะกิโลแคลอรี่บวกกับ ผลไม้แตงโมเท่าไหร่นะลูก ตัวเลขไม่มาสามสิบ สามสิบ สองชิ้นเนาะมีสามสิบ แล้วก็มีองุ่นเจ็ดสิบ บวกกับส้ม สิบ บวกบรอกโคลีสองร้อยเจ็ดสิบ บวก ไก่สองร้อยห้าสิบ บวกกับ ไข่หนึ่งร้อยหกสิบเท่ากับ หนึ่งพันเป๊ะเลยลูกปรบมือให้กับคุณสอนเลย โอ้โหเยี่ยมมากครับกลุ่มอื่นแล้วครับเป็นไงบ้างลูกได้ใกล้เคียงหรือว่าเป๊ะหลายกลุ่มก็เป๊ะนะ โอเคนะ อ่าลูก อ่าจากกิจกรรมนี้จะเห็นว่า เออเราจะต้อง ใช้หลักของ วิทยาการคำนวณเข้าไปเนาะเรื่องของ ปัญหาที่เราได้นะปัญหาได้ก็คือเพื่อนต้องการอาหาร หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่เนาะปริมาณนี้แล้วก็มีบังคับให้เราว่าต้องห้ามหมูนะต้องอไม่กินเบคอนเนาะไม่กินหมูทอดกระเทียมอยากได้องุ่นกับแตงโมนะเราก็ต้องหาอาหารชนิดที่มันตรงแล้วก็ไม่ต้องการกับที่เขาไม่ต้องการจะมาใส่ เสร็จแล้วต้องคำนวณอีกใช่ไหมนะคำนวณหาผลลัพธ์นะ หลายกลุ่มเลือกอาหารมาแล้วอาจจะ ไม่ถึงใช่ไหมมีกลุ่มไหนบ้างทำครั้งแรกไม่ถึงมีไหมไม่ถึงนะบางกลุ่มก็อาจจะเกินใช่ไหมเกินถ้าไม่ถึงเราก็ ทำไมลูก เติมเข้ามาเนาะเติมอาหารเหล่านั้นเข้ามาถ้าเกินก็เอา เอาออกนะเอาออกไปนะ อ่า อ่าสุดท้ายสุดท้าย นะกิจกรรมนี้นะฝึกให้พวกเรานะรู้จักคิดใช่ไหมครับคิดเนาะวางแผนได้ด้วยเนาะอ่า สามารถอธิบายได้นะ นะว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะโอเคนะครับอ่ะสุดท้ายขอให้ทุกคนทำใบ บันทึกครับ บันทึกการเรียนรู้ครับเอาใบนี้ขึ้นมาครับคนละหนึ่งแผ่นลูกที่อยู่ในที่อยู่ในตะกร้า เสร็จแล้วให้รวบรวมนะครับอุปกรณ์การเล่นใบกิจกรรมใบงานทุกชิ้นนะครับใส่ในตะกร้านะแล้วก็เอาวางไว้บนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวจะต้องใช้ไป เล่นกับห้องอื่นอีกนะ
ไอ้น้ำกันค่ะ
ของให้ครบทุกชิ้นนะครับเรียบร้อยแล้วเชิญหัวหน้าห้องครับออกชั้นครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เอาเก็บใส่ในตะกร้า
เว้ยออโต้ไว้
ใส่ในตะกร้าทุกอย่างเลย อ่ะที่ครูยกมาเก็บหน่อยลูก มา ครับ